นี่เลยนะครับเป็นในส่วนรับเพชรฟรีๆนะครับเนี่ยโคตรฟรีเนี่ยเออเนี่ย อันนี้น่าจะชวนเพื่อนหรือเปล่าเนี่ยชวนเพื่อนเข้าเกมนะครับอันนี้สิบคิวนะครับสิบคิวยี่สิบห้าคิวห้าสิบคิวโอ้โหรับกี่พันวะเนี่ย สามพัน ห้าพัน หกพัน หกพันสอง ครับผม ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาด่วนๆเลยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand ในส่วน Serve Advance ที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยสดๆร้อนๆเข้ามาในช่วง บ่ายน่าจะบ่ายสามนะครับผมมีให้ดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะใครที่ลงทะเบียนผ่านนะครับมาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนดาวน์โหลดแล้วเข้าไปเล่นนะครับผมแล้วก็หาโค้ดเข้าเล่นยังไงนะครับคลิปนี้พี่จะอธิบายแบบละเอียดกิ๊บๆเลยแล้วก็จะมาสอนรับเพชรไม่จำกัดด้วยนะครับรับโคตรเยอะเป็นหมื่นเลยนะครับเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นเลยนะครับผมมาโอเคก็ดูคลิปนี้จบกันด้วยนะครับเพราะว่าพี่จะมีแจกเพชรกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็ทำตามกติกาทุกอย่างก็คือกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์ยูดีคอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมมาโอเคนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วน ช่องลงทะเบียนกันก่อนนะครับผมนะให้เราเข้าไปที่ Google นะครับ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Free Fire Advance นั่นเองนะครับก็จะมีให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับนี่เลยตามรูปนี้เลยนะครับผมนะอ่าพอเราเข้าเชื่อมต่อ Facebook ที่เราสมัครเนี่ยนะครับตามนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนขึ้นสีเขียวมาให้ดาวน์โหลดนะครับเราก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับมันก็จะดาวน์โหลดให้ประมาณไม่รู้กี่เมกอะแต่ว่าใช้เวลาไม่นานนะครับแป๊บเดียวจริงๆนะครับจากนั้นนะครับพอดาวน์โหลดเสร็จนะครับผมก็รอให้แอปเนี่ยรันแป๊บหนึ่งสักหนึ่งนาทีสองนาทีแล้วค่อยเปิดขึ้นมานะครับเปิดขึ้นมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยนะครับผมพอเราเราดาวน์โหลดเสร็จเปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวพี่ปิดเสียงก่อนนะอ่ะ ประมาณนี้นะครับหน้าตานะครับก็จะมีในส่วนให้นะครับเชื่อมต่อตรงนี้นะครับนี่เออเรากดไปหนึ่งทีเลยนะครับปึ๊บ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมก็จะแบบนี้เลยนะครับก็จะมีให้กดเพื่อเริ่มเกมนั่นเองนะครับผมให้กดเพื่อเริ่มเกมเรากดไปหนึ่งทีนะครับผมปึ๊บอ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่นี่ก็จะเด้งขึ้นมานะครับยินดีต้อนรับสู่ Free Fire Advanced Server นะครับผมก็จะเป็นอ่าให้กรอกโค้ดนะครับรหัสยืนยันที่ได้จากเว็บที่เราสมัครนั่นเองนะครับใครที่มีนะครับเอามาใส่ช่องนี้ได้เลยนะครับเอามาใส่ช่องตรงนี้นี่เห็นไหมแล้วก็พิมพ์เข้าไปก็จะมีในส่วนภาษาอังกฤษตัวใหญ่แล้วก็ตัวเลขผสมกันไปนะครับผมเนาะก็ใส่ในช่องนี้แล้วกดโอเคไปได้เลยนะครับแล้วกดโอเคไปได้เลยก็จะอยู่ในตรงนี้เดี๋ยวพี่จะบอกอีกทีนึงนะตรงนี้ตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับผม อ่าเดี๋ยวพี่จะอะไรอธิบายแบบให้เข้าใจง่ายนะครับเดี๋ยวพี่ขอปรับแนวตั้งก่อนนะครับก็จะเหมือนในโทรศัพท์เนาะอยู่ตรงนี้เลยนะเห็นเมาส์พี่ไหมนี่เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย โค้ดจะอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะครับผมนะโค้ดจะอยู่ตรงนี้เท่านั้นรหัสนี้พี่ อ่ายังไม่ผ่านนะครับผมนะเดี๋ยวถ้าใครมีโค้ดก็ทักแชทหาเฟซส่วนตัวพี่ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะยืมเข้าไปรีวิวนั่นเองต่อแต่ตอนนี้พี่มีรีวิวเหมือนกันนะพี่เก็บข้อมูลมาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะดูท้ายๆคลิปเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะครับผมนะก็จะนำโค้ดตรงนี้นะครับนี่นี่ตรงนี้นะเออก๊อปมาเลยนะหรือพิมพ์ก็ได้นะครับมาใส่ในช่องอ่าโค้ดตรงนี้นี่นี่นี่ตามที่พี่บอกเลยนะครับนี่อ่าเอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะเอามาใส่แล้วก็กดโอเคนะครับจากนั้นก็จะเข้าไปในเกมได้เลยนะครับเข้าไปในเกมได้เลยเข้าไปในเกมมีอะไรบ้างมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรข้างในมีอะไรแจกมีอะไรอัปเดตใหม่มาเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับก็ก่อนไปดูกันพี่ขอคนละหนึ่งไลค์กันก่อนเลยนะครับผมพี่ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมมาโอเคเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับเพื่อการเสียเวลาเนาะอ่ะมาโอเคอย่างแรกที่พลาดไม่ได้เลยก็คือคู่หูสัตว์เลี้ยงนั่นเองที่มาใหม่นะครับนี่เป็นตัวนี้เออเอเลี่ยนโอ้โหโคตรสุดนี่เป็นไง มาเป็นกระทะแบบนี้เลยเอ้ยไม่ใช่กระทะดินะครับเป็นยานอวกาศนะครับของแบบของมนุษย์ต่างดาวนะครับผมนะเออพี่เรียกว่าเป็นเอเลี่ยนแล้วกันนะครับเป็นอ่า เป็นเอเลี่ยนแล้วก็ใส่ชุดเสื้อกันหนาวนะครับผมนะเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับผมนะเออนะครับแล้วก็ในส่วนตัวละครใหม่นี่นี่นี่เห็นไหมนี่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 ดูเมาส์พี่นี่นี่เลยนะครับผมนะภาพอ่านไม่ชัดนิดนึงนะครับผมนะภาพอ่านไม่ชัดนิดนึงนะครับเพราะว่าพี่นำข้อมูลมาจากเซิร์ฟนอกโดยตรงเลยมาด่วนๆสายตรงมาเลยนะครับผมนะนี่ตัวละครใหม่แล้วก็คู่หูสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับไม่หมดเท่านั้นมาดูต่อครับผมนี่ดูภาพกันชัดๆนะครับสำหรับคู่หูสัตว์เลี้ยงนะครับผมอ่าเอเลี่ยนนั่นเองนะครับยังไม่หมดเท่านั้นนะครับยังไม่หมดเท่านั้นนี่เลยเป็นไงโคตรเท่อัปเดตใหม่นะครับผมอยู่ในช่องแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมเออโคตรเท่นะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับนี่ตัวละครใหม่ เฮ้ยไม่ใช่ตัวละครใหม่ไหมเอ้ยใช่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 นี่ร่างสองนี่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 ตามปกที่พี่ขึ้นให้ดูนะครับผมอ่ะนี่เลยนะครับที่มาใหม่ดูดิเฮ้ย แจ่มว่ะดูดิ เฮ้ยเอาว่ะนี่เป็นตัวละครใหม่นะจ๊ะนี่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 ดูเมาส์พี่ เออ สุดเท่นะครับไม่หมดเท่านั้นนะครับมาดูต่อครับผม ในส่วนต่อไปนะครับเป็นในส่วน อ่าน่าจะเป็นเลเวลอัปเกรดตัวละครนะครับดูดิโอ้โหหกเลเวลเย็ดโดนะครับผมเออรูปแบบอันนี้เป็นรูปแบบใหม่เลยนะครับในส่วน Free Fire Advance นะครับนี่เป็นประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหโคตรแจ่ม เฮ้ยมีอะไรให้แบบค้นหามากจริงๆนะครับในส่วน Free Fire Advance นะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะมารีวิวตัวเต็มให้ดูนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวพี่ขออัดคลิปนี้ไปก่อนแล้วก็สักพักน่าจะค่ำๆหรือว่าดึกๆนะครับหรือว่าพรุ่งนี้ก็ได้นะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูนะครับผมในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนรูปแบนเนอร์ที่เข้าเกมนะครับผมนะ สมมุติเราโหลดแอปมานะครับผมนะพอเราจะเข้าเกมก็จะเปลี่ยนเป็นรูปใหม่เลยนะครับเป็นรูปตัวละครตัวใหม่เลยนี่อย่างเท่นะครับผมมาเรามาดูในส่วนต่อไปนะครับผมนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยที่พลาดไม่ได้ก็คือนี่เลยนะครับเป็นในส่วนรับเพชรฟรีๆนะครับเนี่ยโคตรฟรีเนี่ยเออเนี่ย อันนี้น่าจะชวนเพื่อนหรือเปล่าเนี่ยชวนเพื่อนเข้าเกมนะครับอันนี้สิบคิวนะครับสิบคิวยี่สิบห้าคิวห้าสิบคิวโอ้โหรับกี่พันวะเนี่ย สามพัน ห้าพัน หกพัน หกพันสอง ครับผม ไม่ใช่แค่นี้นะครับผมที่รับเพชรมีเยอะกว่านี้อีกนะครับผมเออมีเยอะกว่านี้อีกอันนี้แค่หน้าแรกเท่านั้นนะสำหรับรับเพชรฟรีๆในส่วน Free Fire Advance นะครับผมนะอ่า Free Fire Advance เพราะว่าเขาจะแจกเพชร เหมือนแจกฟรีแหละแต่ว่ามีกิจกรรมเล็กน้อยนะครับผมนะในในส่วนรับฟรีนะครับผมก็รับง่ายๆเพียงแค่เข้าเกม login เล่นเล่นครบเท่านั้นเท่านี้คิวเท่านั้นเท่านี้ก็ได้รับเพชรเพื่อจะมาซื้ออ่าคู่หูซื้อตัวละครต่างๆเพื่อทดลองเล่นฟรีๆนั่นเองนะครับกิจกรรมในส่วน Free Fire Advance ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปหมดยัง ยังไม่หมดนะครับ <laughs> นี่ที่พลาดไม่ได้นะครับผมก็เป็น Free Fire Free Farmer นั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนอ่าอันนี้น่าจะอัปเดตไม่รู้ตอนไหนนะครับก็จะเป็นในส่วนอ่าเป็นฟาร์มนะฟาร์มชาวนานี่แหละนะครับก็จะมีในส่วนคู่หูสัตว์เลี้ยงนะครับผมเต็มไปหมดเลยเห็นไหมอ่าก็จะเป็นการแบบว่า อ่าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในสวนชาวนาประมาณนี้นะครับอันนี้ก็รออัปเดตอีกทีนึงนะครับเอาเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้ฟังนะครับว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะครับผมเนาะก็จะมาในส่วน Free Fire Advance เหมือนกันเลยนะครับผมนี่เลยเนาะในส่วนต่อไปหมดยังเอ่ยหมดแล้วหมดแล้วประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่เข้าไม่ได้นะครับผมก็ ต้องลุ้นนะครับว่าจะได้โค้ดหรือเปล่าถ้าได้โค้ดมาเนี่ยก็คือใส่ได้เลยนะครับโค้ดตัวนี้นะครับผมนะอ่าโค้ดตัวนี้เลยนะครับผมนะใครที่มีโค้ดเนี่ยอยู่หน้าหน้านี้หน้านี้นี่นี่นี่ตามที่พี่บอกเลยนะครับนี่ ใครที่ อ่าผ่านเนี่ยก็จะอยู่หน้านี้เลยเดี๋ยวพี่ refresh ใหม่ก่อนนะครับผมนะ อ่าใครสมัครไว้เยอะๆเนี่ยก็เข้ามาดูได้เลยนะครับอันนี้พี่เปิดแค่อ่าเมลเดียวเท่านั้นนะครับอ่ะก็ถือว่าเมลนี้ไม่ผ่านนะครับเมลอื่นยังไม่เปิดนะเพราะว่าพี่ลืมอัดคลิปนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้ใครที่ผ่านเนี่ยโค้ดอยู่ตรงนี้เลยนะครับโค้ดอยู่ตรงนี้เลยนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเข้านะครับการสอนเข้าการสอนหาโค้ดนะครับ Free Fire Advance นั่นเองนะครับใครที่ ยังไม่ได้หรือได้ก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ใครที่เข้าได้คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวพี่มารีวิวนั่นเองนะครับคลิปนี้มาไวไปไวนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กราบคำว่าสวัสดีครับจุ๊บ